สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามารู้จักกับบรอนเซอร์นะคะ บรอนเซอร์สำหรับสาวผิวแทนก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ หลายคนยังไม่ทราบใช่ไหมคะว่าบรอนเซอร์คืออะไรนะคะ บรอนเซอร์ก็เป็นเครื่องสำอางชนิดหนึ่งนั่นเองนะคะ มีความคล้ายกับ blush on ที่ปัดแก้มนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ แต่จริงๆแล้วความเป็นบรอนเซอร์มันต้องใช้ ให้สีที่เราใช้สีที่เราเลือกนะคะ มีความเข้มกว่าสีผิวของเราจริงๆนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เฉดสีนะคะ บรอนเซอร์จะช่วยทำให้ มีความรู้สึกว่าเป็นผิวแบบ ผิวบ่มแดดนะคะ ผิวสุขภาพดีนะคะ ผิวก็จะดูฉ่ำๆนะคะ แล้วก็ ทำให้ดูแทนยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่สงสัยว่าบรอนเซอร์ใช้ยังไงนะคะ แล้วก็ที่ Star มีวันนี้นะคะ ก็มีสี่เฉดด้วยกันนะคะ แล้วก็เลือกใช้สีที่เข้มที่สุดนะคะ เอามาปัดตรงช่วงแก้มนะคะ แล้วก็สีพวกอ่อนๆก็เอาไปเป็นไฮไลท์ได้นะคะ แล้วก็คนที่เป็นผิวแทนอยู่แล้ว ผิวสีน้ำผึ้ง ผิวสองสีนะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้ ถามว่าจำเป็นไหม คือมันก็ไม่ได้จำเป็น แต่ถ้าเกิดว่ามีมันก็จะดูแบบการแต่งหน้าของเรา มันก็จะดูปิ เป็นแบบโปรไปอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะคะ วิธีปัดบรอนเซอร์ก็ปัดตรงช่วงประมาณแก้มนะคะ ให้มันดูมีความฉ่ำนะคะ มีเป็นเหมือนผิวไปอาบแดดมาอย่างเงี้ยค่ะ บางคนอาจจะไม่ชอบ บางคนอาจจะไม่แบบว่า เออ ผิวมันดูคล้ำไปนะคะ เวลาปัดบรอนเซอร์ แต่จริงๆไม่ใช่ ถ้าคุณเลือกเฉดสีที่ถูกต้องนะคะ บรอนเซอร์จะเป็นอะไรที่ ดีมากๆนะคะ ดูแบบดูผิวที่มีสุขภาพดีนั่นเองนะคะ แล้วมันก็ทำให้สีผิวเราเข้มขึ้น เข้มขึ้นในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าคุณแบบว่าเป็นผิวที่สุขภาพไม่ดีนะคะ โดยเฉพาะใครที่อยากเดินทางสายฝอ แล้วก็อยากแต่งหน้าแบบสายฝอนะคะ ตัวบรอนเซอร์ตัวนี้คือมันต้องมีเลยแหละ เป็นเครื่องสำอาง ไอเทมหนึ่งที่หลายๆคนนะคะ คิดว่ามีอยู่ในสต็อกกันเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าปัด เยอะจนเกินไป หรือว่าปัดบรอนเซอร์จนแบบว่าเลือกสีที่ไม่ถูกต้องอะค่ะ มันก็จะมีผลเสียคือการที่ทำให้ดูมีอายุขึ้น ทำให้หน้าดูแก่ขึ้นนะคะ ก็ต้องปัด ปริมาณที่พอเหมาะ แล้วก็เลือกสีที่ใช่ โทนสีที่ใช่สำหรับเรานั่นเองนะคะ บรอนเซอร์เลือกยังไงก็ต้องเลือกตามสีโทนสีผิวของเรา สมมุติว่าเราเป็นคนผิวสีแทน ผิวแบบน้ำตาลอมแดงอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ให้เลือกใช้บรอนเซอร์ที่เป็นสีออกอมส้มนะคะ หรือว่าออกเป็นบรอนซ์ที่มีความเป็นโกลด์นะคะ สีเป็นแบบบรอนซ์ทองอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นแบบออกสีน้ำผึ้ง มีพื้นรองพื้นของเขามีความสีเหลืองอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีความเป็นสีแบบ แนวออกทองๆ ออกน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ที่แบบแนะนำก็เป็นบรอนเซอร์ที่ของ Anastasia Beverly Hills คือใช้ได้กับหลายๆสภาพผิวนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีหลายเฉดสีมากนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ลองเลือกหาซื้อดูนะคะ ถ้าเกิดสมมติว่าไม่ใช้แบรนด์นี้จะใช้แบรนด์อื่นก็ได้นะคะ ลองเปรียบเทียบสีดูกัน หรือไม่ก็ไปที่เคาน์เตอร์เครื่องสำอางแล้วก็ลองทดสอบดูได้นะคะ มีหลายยี่ห้อตามท้องตลาดหรือว่าตาม ห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะ ก็มีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งวิดีโอที่จะเอามาบอกกับ คุณผู้ชมนะคะว่าบรอนเซอร์ใช้ยังไง แล้วบรอนเซอร์มันเป็นยังไงนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ Star โปรดมากๆนะคะ แล้วก็สีที่ใช้บ่อยมากๆนะคะ แล้วก็แพคเกจจิ้งแบบนี้สามารถที่จะถอดถาดสีออกมาได้ด้วย แล้วส่วนที่เป็นสีสว่างหน่อยนะคะ อย่างเช่นสีขาวหรือออกสีมุกนะคะ เราก็สามารถที่จะเอามาแตะตรงจมูกได้นะคะ เพื่อที่เอามาเป็นแบบแนวไฮไลท์อะไรอย่างนี้นะคะ สี Bubbly ก็เหมาะสำหรับสาวผิวสีแทนเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแนว Golden Brown นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีที่ ชอบใช้มากๆนั่นเองนะคะ เป็นสีที่ถ้าเกิดสมมติว่าเราอยาก ทำให้หน้าดูฉ่ำ นะคะ ดูเป็นผิวบ่มแดด ดูเป็นสาวสายฝอนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกใช้บรอนเซอร์ตัวนี้ได้นะคะ ลองหาซื้อดูนะคะ แล้วก็ลองเอามาใช้ดูนะคะ วันนี้สตาร์ก็ต้องลาไปแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามค่ะ